เปิดตัวแล้ว Honor 80 Pro สมาร์ทโฟนกล้อง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านพิกเซล ใช้ชิป Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ให้จอโค้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ ในราคาเริ่มที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ล่าสุดทาง Honor ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนตัวท็อปรุ่นใหม่ อย่าง Honor แปดสิบ Pro อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยมาพร้อมกับจุดเด่นด้านกล้องถ่ายภาพระดับโปร เพื่อตอบโจทย์เหล่า vlogger โดยเฉพาะเลยครับ มีหน้าจอแสดงผลขอบโค้ง โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดระดับ สองพันเจ็ดร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ พิกเซล มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับการแสดงสีสันแบบ สิบ บิต ที่ด้านบนของหน้าจอมีกล้องหน้าคู่แบบเจาะรู ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด สองล้านพิกเซล ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง มีแรมให้เลือก แปด กิกกับ สิบสอง กิก ส่วนรอมให้ไปที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้ง กล้องตัวหลักความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์รับภาพขนาด หนึ่งส่วน หนึ่งจุดห้าหก นิ้ว รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด มีเทคโนโลยี สิบหก in หนึ่ง Binning สำหรับการรวมพิกเซลขนาดเล็กให้เป็นขนาดใหญ่ รวมทั้งยังมาพร้อมกับ Image Engine ช่วยวิเคราะห์การถ่ายภาพ ทำให้สามารถปรับแต่งภาพออกมาได้อย่างสวยงามมากขึ้นครับ และยังมี Vlog Mode ที่ช่วยให้การถ่ายคอนเทนต์ Vlog ได้ง่าย กล้อง Ultra Wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็วแบบเสียบสาย หกสิบหก วัตต์ สมาร์ทโฟน Honor แปดสิบ Pro มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท และรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นห้าร้อย บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ